ถ้าออกกำลังกายแล้วเจ็บขัดในข้อสะโพก ควรจะหยุดหรือว่าต้องฝืนออกต่อ มาลองดูเคสนี้ครับ เผื่อเอาไว้ใช้ดูแลคนที่บ้านนะ เคสนี้อายุประมาณ เจ็ดสิบ มาด้วยปวดสะโพกข้างขวาตอนเล่นโยคะท่าผีเสื้อครับ คือเอาฝ่าเท้ามาแปะกัน แล้วก็กดเข่าให้แนบพื้น ท่านกพิราบหรือท่าอื่นๆที่เป็นแนวกลางหุบสะโพกก็เจ็บหมดเลยครับ แต่ตอนเริ่มเจ็บอ่ะเขากัดฟันทนแล้วก็ยืดต่อ ปรากฏว่าเจ็บมากขึ้นจนเดินไม่ไหวไปสองวันเลย วันมาเจอหมอก็คือเดินตัวเอียงแล้วครับ ตรวจร่างกายก็เจอว่าสะโพกข้างขวามันขยับได้น้อยกว่าข้างซ้ายชัดเจน แล้วก็เริ่มมีอาการเข่าซ้ายอักเสบด้วย เอ็กซเรย์เจอว่ามีหินปูนเกาะที่ข้อสะโพกข้างขวาครับ วินิจฉัยเป็นข้อสะโพกเสื่อมนะครับ คนไข้ยังไม่อยากทำ เอ็ม อาร์ ไอ แล้วก็กลัวการผ่าตัดมากๆ เลยขอลองฟื้นฟูดูก่อน หมอก็บอกไปว่าโรคนี้ครับมันเกิดจากการใช้งานข้อสะโพกที่หนักเกินไป สิ่งแรกที่ต้องรู้ก็คือ ถ้าเริ่มปวดต้องหยุดพักครับ ไม่ใช่ฝืนต่อ จริงๆเราพอจะรู้อยู่แล้วแหละว่าเดินขนาดไหนแล้วเจ็บ หรือว่าเรายืดได้ขนาดไหนแล้วมันเริ่มเจ็บ ก็ต้องวางแผนหยุดพักก่อนที่มันจะถึงจุดเจ็บครับ พักแป๊บหนึ่งให้ข้อมันรีเซ็ต แล้วเราก็ค่อยเดินใหม่หรือว่าออกกำลังกายใหม่ครับ เคสเนี้ยในช่วงแรกก็ได้เบิกไม้เท้าแล้วก็ให้ยาแก้ปวดช่วงสั้นๆ ร่วมกับกายภาพโดยการใช้คลื่นความร้อนลึกเข้าไปตรงข้อสะโพกแล้วก็เข่าข้างซ้ายครับ มีปักเข็มคลายกล้ามเนื้อก้นชั้นลึกด้วย ให้พักการโยคะเองที่บ้านไปก่อน เจอกันรอบสองเริ่มทุเลาปวดก็ต้องออกกำลังกายกันแล้ว แล้วก็เริ่มจากการฝึกพับสะโพกให้เป็น ฝึกหายใจเกร็งหน้าท้องให้เป็น ใช้กล้ามเนื้อได้ถูกต้อง แล้วก็ส่งต่อให้เทรนเนอร์พาฝึกการทรงตัวด้วยขาข้างเดียวครับ กับฝึก weight training ต่อได้เลย เคสนี้เขาสะดวกไปจ้างเทรนเนอร์ฝึกที่สระน้ำนะครับ สัปดาห์ละสองวัน ซึ่งก็ดีมากๆเลยนะ น้ำมันช่วยพยุงน้ำหนักตัวไปส่วนหนึ่ง ทำให้ออกง่ายขึ้นด้วย อีกอย่างที่สำคัญมากก็คือการลดน้ำหนักครับ เคสนี้ได้แนะนำเรื่องอาหารไปเยอะมากๆ ก็คนไข้พยายามมากๆแล้วนะครับ แต่ว่าน้ำหนักก็คือไม่ลงเท่าไหร่เท่าเดิมนะครับ แต่มาเจอกันทุกครั้งก็คือก็อาการค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ จนเดินตัวตรงได้ เข่าซ้ายก็ไม่ปวดแล้ว บางครั้งมาเจอกันก็จะมีปวดสะโพกกำเริบขึ้นมาบ้าง จากการที่เทรนเนอร์พาเพิ่มเซตเร็วเกินไป แล้วก็แค่ให้ยาช่วงสั้นๆ แล้วก็เสริมกำลังใจกันไปครับ โดยรวมคือหน้าตาสดใสขึ้น กล้าออกไปเที่ยวต่างจังหวัดกับลูกหลานได้ แค่นี้คุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นมากแล้วครับ สิ่งที่อยากจะบอกทุกท่านจากเคสนี้ก็คือ การออกกำลังกายเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ถ้าเริ่มมีปัญหาปุ๊บ ให้มาปรึกษาแพทย์หรือว่านักกายภาพนะ จะได้เริ่มกลัดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกครับ